มาครับมาครับผมมาครับนั่งเล่นกีตาร์อยู่เพลินๆครับผมคือเพลินจัดคือนั่งก็นั่งดูมีเพลงแล้วพอวะสรุปครับไปเจอพี่ดำอยู่คนหนึ่งครับคนดูก็ประมาณนึงนะคือแบบงงมากเฮ้ยทำอย่างนี้กีตาร์ได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยคือเขาดีดกีตาร์ครับแต่มันเล่นคนเดียวเลยอะเล่นคนเดียวที่สำคัญแปลกไปกว่านั้นครับมันเอาฝาเหมือนฝาพวกน้ำกระป๋องฝาอะไรอย่างเงี้ย มาติดตรงนี้ครับแล้วกิ๊บหนีบไว้แล้วมันก็เคาะ
You see me every work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. Poison, poison. Never trust people on the spot. That girl is poison. When angels deserve to.
แล้วมันเล่นคนเดียวอ่ะผมก็เลยแบบด้วยความที่ผมเป็นคนเล่นกีตาร์ถ้าคนเล่นดนตรีก็จะรู้อ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยทำได้ด้วยเหรอวะน่าลองทำว่ะ ทำป่ะลองต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมออกไปซื้อหาฝากับกิ๊บนี่สองอันนี้พอสองอันนี้เลยเดี๋ยวเจอครับผมเดี๋ยวผมตามรอยพี่ดำผมตามหาความฝันครับผมไปสวัสดีครับผมชื่ออ่ำครับอ่ำกีตาร์ไฟครับอ่ำหรือว่าอ่ำกีตาร์500นั่นเอง เดี๋ยวผมจะโชว์วันนี้นะฮะโอ้โห ง่ายๆครับผมเล่นง่ายๆครับดูครับแค่ไปเอาฝามาแปะครับดูครับผมเอาฝามาแปะเท่านั้นนะดูเป็นไงเสียงกลองผมเหมือนไหมอย่าลืมนะครับผมชื่ออ่ำกีตาร์5,000ครับเพิ่งขับรถมาถึงครับ เดี๋ยวล็อกรถแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย เย็ดแม่ไม่ใช่ไอ้สัตว์ก็อย่างที่บอกครับว่าเราต้องมาหาเครื่องดนตรีส่วนใหญ่เขาจะมาหากันเวิร์งหรือห้างหรือร้านเครื่องดนตรีวันนี้เรามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับผมมาถึงแล้วไม่รู้โดนยามไล่ป่ะไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวมาหาเครื่องดนตรีครับผมไป ถึงแล้วครับ shelf กระป๋องที่พี่ดำเขาใช้เป็นเครื่องเคาะตอนนี้ผมพยายามจะหาที่มันใกล้เคียงอยู่ ผมหาแบบป๊อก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  นี่ครับผมฝามันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าจะเป็นเรียวๆกว่านี้ซึ่งตอนนี้เรายังไม่พบว่ามันมีแบบเรียวๆแต่ว่าผมติดใจยี่ห้อมาลีเพราะคนมาลีเนี่ยเขาชอบดนตรีไงดนตรีกำเนิดมาจากคนมาลีเพราะฉะนั้นยี่ห้อมาลีน่าจะเป็นเครื่องดนตรีที่ดีครับผมสำหรับเรา ตอนนี้เรากำลังเลือกเครื่องดนตรีที่ใกล้เคียงกับพี่ดำที่สุดเพราะว่าพี่ดำอยู่ไมอามี่ไงไอ้เหี้ยกูอยู่พัฒนาการไอ้สัตว์ไม่รู้จะเรียกอะไรเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งใกล้เคียงว่ะกูว่าเสียงมันเหมือนกันแหละแต่ว่าเอาอันที่อร่อยก็ล่ะกูว่าเงาะอร่อยกว่า <laughs> เอาเงาะสับปะรดแล้วกันเอาเงาะสับปะรดดีกว่าเอาประมาณไป มาแล้วครับผมจากเราไปซื้อกระป๋องที่พยายามให้เหมือนพี่ดำที่สุดครับผมผลไม้กระป๋องครับตามมาลีครับผมที่ซื้อเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเสียงครับเราจะแดกกูหิวไอ้เหี้ย
สุดเลยนะ
ก็ ฟัดได้ฝามานี้ถ้าเราแปะเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นเสียง
เหมือนลักษณะ
เหมือนกลองที่ชื่อว่าสแนร์ แปะแปะแปะแต่พี่ดำเนี่ยเขามาติดกับกีตาร์ครับที่สำคัญเราต้องมีกิฟต์ไอ้สีดำๆก่อน ติดกีตาร์อย่างเงี้ยเราแปะเข้าไปอย่างนี้เลยปั๊บ
ผมก็ถือว่าได้เสียงมาละ
เสียงมันเป็นอย่างนี้ ลองดูครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้แบบพี่ดำเปล่า เธอมีเหตุอยู่กับฉันจริงๆ เฮ้ยถ้าใครฝึกได้นี่คือแม่งไม่ต้องไอ้นี่เลยเนี่ยไม่ต้องจ้างมือกลองเลย โอ้โหเนี่ยป่ะ รอเลยมาในหน้าเพียงดวงใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนาว ถูกแล้วคง ทิ้งทาง จนมันจะทนโอ้โหเฮียเอ้ยง่ายๆครับลองไปทำตามดูหาฝาครับปลากระป๋องมาลีก็ได้ครับน้ำกระป๋องมาลีครับผม ไอ้เหี้ยเล่นได้แค่นี้ไอ้สัตว์มันเล่นมันยากเว้ยมันยากมากคือการเนี่ยถ้าใครฝึกได้นะบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นการหาเวลาว่างนะไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตครับผมแล้วก็ ไปหาเนี่ยมาแปะแล้วก็เล่นกีตาร์มึงไม่ต้องง้อกองเลยสุดตีนจริงเฮ้ยอันนี้สุดตีนจริง คลิปนี้มานี่ครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีอาจจะมีอะไรทดลองอีก